โอเคครับพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรตินะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโพนชายชาวบ้าน ชำสมิงชาวบ้านตะกอยอดนะครับแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับแล้วก็คณะ ผ้าป่านะครับก็ ช่วงนี้นะครับทีมงานของเราอาจจะล่าช้านิดหนึ่งมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับพอดี ก็ประสานงานกัน
ครับก็ ช่วงนี้นะครับก็จะ มอบ ถ้วยฟุตบอลนะครับลำดับแรก ท่านประธาน พระป่านะครับเป็นคนมอบนะครับก็ขอเรียนเชิญ จ่าเอก วอลเลย์บอลนะครับ วอลเลย์บอลเป็น อ้าว ฟุตบอลนะครับ อ่าตัวแทนเยาวชนนะครับอาเดอ่า เคยว่าเด็กเนาะ นายสิทธิศักดิ์คำทานะครับอาเชิญครับ แหมมารับถ้วยรางวัลนะครับถ้วยรางวัลนะครับเชิญครับอยู่หรือเปล่าเอามานะครับ
เอาใครมีกล้องไม่ถ่ายกล้องข้างบนนะ
อ่าตัวแทนมาแล้วนะครับอ้าวรับมอบทางโน้นเลยนะครับ
ไอ้นี่วิดีโอนะเนี่ย
แหมพี่น้องเรานะครับให้เกียรติปรบมือให้กับ อ่า อ่ามอบอ่าหลายๆท่านนะครับเป็นประธานนะครับต้องขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับแหมพี่น้องเรากำลัง นอนนะครับ
เดี๋ยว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 ขอสักภาพหน่อยสิ
<laughs>
ฟ้า
ากจน ทรง ดังอยากพ้น ลมผือ ราช ทรง หรือไตร ถึงกายมองมนเหตุผลไม่คิดนำพา มา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชา ใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งปวง โอใหญ่ เป็นที่ อันไกล ขับ ใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย องค์จักรี ได้ เมื่อดวงใจ เหมือนเป็นควันพิง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ห่วง ชีวีแม่ ใส่บาทุน
ขอบคุณครับ